ดีค่ะ นิสสันฟรอนเทียนะคะ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า กระบะเรทคอกสูงนะคะ พร้อมสำหรับการบรรทุกนะคะ ทุกท่าน คันนี้ก็เป็นรถเข็นวัวนะคะ บรรทุกของเก่าได้เข้าไร่เข้าสวนได้นะคะ ทุกท่าน ขายราคาเงินสดค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตามสภาพนี้เลยนะคะ ทุกท่าน สีสันมีตำหนินะคะ รอนกระบะไม่สวยนะคะ เพราะเข็นวัวมาค่ะ เป็นกระบะเรทนะคะ เครื่องดีช่วงล่างแน่น คัสซีไม่ผุไม่ดาม เอกสารพร้อมโอน ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ เจ้าของจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ทุกท่านติดแบล็คลิสต์ออกได้ค่ะ ออกรถเงินดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ สองพัน กว่าบาทค่ะ อยู่ตามทะเบียนบ้านไม่ต้องค้ำนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ สนใจติดต่อเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะเจรจาต่อรองราคานัดดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อเข้าสายตรงได้เลยนะคะ ทุกท่าน ทางเราเพียงมาแนะนำนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่นายหน้านะคะสำสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ แนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับในวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ